ให้ทุกอย่างแล้วอะ แต่ที่ได้กลับมาคือแบบไม่ไม่ครบอะสามสิบคนบ้างสามสิบเอ็ดคน ลานู่นลานี่มันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เว้ยมันมันมีคนขาดคนลาพี่ก็ต้องพักอะ ถ้าถ้าแบบว่ามากันทุกวันครบสามสิบเก้า สามสิบเก้าทุกวันอย่างเงี้ยสักสัปดาห์หนึ่งก็กลับมาแค่นั้นเอง
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เอ้ยมึงมึงมึงติดเล่นอะไรกันอะ โอ้ เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว เพื่อนเขามาแล้วครับน้อง
ครับพี่อยู่ครับ
กูขออย่างเดียว มึงจะไปไหนก็ได้
ชนไปเลยนะ
แต่อย่าทิ้งพี่เปาแบบรอบที่แล้ว
ผมไม่ได้ทิ้งครับ ก็แก๊งเป็นคนทิ้งหรือเปล่า ผมไม่เคยทิ้งใครนะ
มาเร็วมาเร็ว
เล่นเล่นเลยได้นะเว้ยแต่ว่าแต่อย่าไปเล่นใกล้รถมานะมันไปชุบตรงรถแล้วเรา
เหมือนเดิมไม่เกินสี่แยกเหมือนเดิม
ฮัลโหลเพื่อนเขาเล่นกันแล้วครับสุดหล่อ
นะครับพี่
มามาเพื่อนเพื่อนมา
ความพร้อมไม่มีเลย เอาเลยไหม ไปไปบวกเลยบวกเลยบวกเลย
ได้หมดได้หมดแล้วเรามาตรงรถมาแล้วกันมาตรงรถมาแล้วกัน
รอเพื่อนแป๊บนึงได้ไหมเพื่อนอยู่ข้างหลังเยอะ
วนก่อนวนตรงนี้ก็วนนี้ไม่ได้สี่แยกนะเพื่อน
เอาไปเลยดันไปเลย ดันไปเลยไม่ต้องวน ไม่เล่นไปเลยกระโถมไปเลย
ลมเยอะลมเยอะลมเยอะ
ผมเยอะแล้วเอาเลย
ลมเยอะแล้ว
มีเยอะนะ
ไปพี่
เล่นมีดไม่ต้องไม้นะเล่นมีดนะเล่นมีดนะเล่นมีดเล่นมีดห้ามเล่นไม้เล่นมีดบอกเพื่อนเล่นมีด
ไปไปไป
เล่นมีดนะ
ไป
เพื่อนก็ถูกว่ะ
เพื่อนเพื่อนนอนไปพี่ดึงเพื่อนพี่ดึงเพื่อนดีดึงเพื่อนดีโอ้โหตายเยอะดึงเพื่อนดีดึงเพื่อนดีตายเยอะเพื่อนดีตายเยอะดีตายเยอะดีตายเยอะตายอีก
เพื่อนตายเพื่อนก่อนเพื่อนตายเพื่อนก่อน
ล้มเป็นผัก
ตาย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 
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนตายไหมน่ะ
เพื่อนตายเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนดี
ชุบบนรถเห็นปะ ตาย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 
สวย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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยกูบอกว่าเปลี่ยนเป็นเป็นไรเป็นมีดไม่ใช่หรอ
เยอะไม้ไม่ต้องเล่นแล้วเล่นมีด
กูบอกให้เปลี่ยนเป็นมีดไม่ใช่หรอ
ฟังเรากินแล้วเรามาน้อยเราคืนมาน้อยจะคืนมาน้อยจะคืนแล้วคือแล้วคือแล้วคือแล้วมาแล้วคือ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 แล้ว
ไอ้ตามึงไม่ต้องคิดมากอย่างแอมก็ยังมีแม่แหม่มคอยปลอบใจ
ไปชิวๆตาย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 
ข้างในตัวนึงข้างในตัวนึง
เป็นลม เอ็มพีปิดชุบไอ้กูเอ็มพีปิดชุบหน่อยเอ็มพีปิดชุบปิดชุบเรามีหน้าที่
เป็นลม
กูไม่ไปอย่างเยอะสัตว์ ช่วยเพื่อนด้วยดิ มันรีมันรีข้างหลังเอาดิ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  เดี๋ยวซ้ำดิ
ตอนยิงไหมอ่ะ
มึงก็ซ้ำดิกูยิงให้มึงซ้ำมึงซ้ำไปเลย มึงมันติดมุมไอ้นั้นเมื่อกี้เนี่ย ติดหน้ารถอยู่แล้ว มีดดิ จะตายอ่ะ
ตายเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ทีทีไปหน่อยสวยตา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 
มึงไม่ซ้ำอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ตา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 
อย่าแทง
อย่าต่อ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 
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพื่อนมาชุบด้วย
นี่ไม่ต้องชุบรอบไม่ต้องชุบรอบไม่ต้องชุบรอบไม่ต้องชุบตาตาตา
ให้ให้เขาชุบเลยเรารอเล่นเปลี่ยนเป็นมีดนะให้เขา
บอกอยู่ไม่ต้องแทง
ไป
ตาย
อุ้มศพพี่ๆเขามารวมกันเร็ว
วันนี้เล่นเดียวไปแปดเต็มสิบ
ไม่ถึงพี่เลยว่ะ
โอ้จับแต่ไม้อะตอนเนี้ย
Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up.
หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับคนดูผมเอาอะไรให้ดูแป๊บหนึ่ง
Wake up.
แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าคนไม่ครบอีกผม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 ไม่เข้าแล้วนะ ผมพิมพ์ในกลุ่มไปแล้ว
อันนี้ได้ศพเหรอได้ไหม
จริงครับเป็นเพราะจีบิดครับผมเลยตึง
คุณคุณอุ้มคนนี้ได้ไหมอ่ะ หมออุ้มไม่ติดนะ
ถ้าจริงๆแก๊งก็ตึงทุกเกมนะแต่เห็นมัน
วันนี้เล่นดีจัดเพราะกินน้ำจีบีดใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วบ้านกูขาดทุกคนเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยเอาเอ้ยฮัลโหลอันนี้พี่พูดครั้งสุดท้ายนะถ้าพรุ่งนี้คนไม่ครบสามสิบเก้าพี่พี่ออกแก๊งนะ ถ้าพวกเรามาคบกันได้ตอนไหนทั้งสักสัปดาห์หนึ่งอ่ะพี่จะกลับเข้ามาถ้ามาคบกันทุกวันนะ มันมันมันเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยจริงๆให้ทุกอย่างแล้วอะ แต่ที่ได้กลับมาคือแบบไม่ไม่ครบอะสามสิบคนบ้างสามสิบเอ็ดคน ลานู่นลานี่มันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เว้ย พี่ไม่ได้อยากเอาใครออกนะ
แล้วถ้าคนที่มันลาพี่ทำไง
ลาก็นั่นไม่ครบก็ก็ต้องออกไงครับ แค่แค่นั้นเอง
หลุยอยู่ไหมหลุย
ลาก็มีแต่หน้าเดิมด้วย
ครับ
อยู่
ครับพี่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 
ทำไมเวอร์เรียกตั้งนานกว่าจะตอบบ้านเวอร์มีใครบ้าง
มีมีผมหลุยแล้วก็โป้ครับ
อันนี้พูดจริงนะถ้าพรุ่งนี้ไม่มาพี่พี่ไปออก
พี่ยกลาพี่จอยลา
บ้านพี่วาว
พูดออกไปแล้ว
เจ๊พูดดิ
เจ็บ ฟิล์ม
ฟิล์มอยู่ปะ
เหนื่อยเหนื่อยมากครับเพราะว่าผมให้แทบจะทุกอย่างเงินเงินส่วนตัวควักห้าสิบ
มาแลนมาแลน
ห้าสิบกว่าเอ็ม
พี่ต๊อด
ครับ
ถ้าสักแบบสักสามห้าไหมกำลังดีแบบ
ไม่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 ครับ
คน
ไม่ไม่เกี่ยวดิห้ามลาดิ
สามเก้าอ่ะยาก
มาไม่เกี่ยว
ก็นั่นไงก็ก็แค่ออกก็ก็รอครบตอนไหนพี่ค่อยๆเข้ามาไง
ไม่เอาแล้วคนที่ออกมันมัน
อ้าวก็
ไม่ใช่พี่หรอกมันต้อง
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมพูดไปแล้วไม่เอา
ดูแล้วมึงก็เลิกโง่
ไม่ให้มันครบมันครบไม่ได้น้องเชื่อพี่ดิ
ครบไม่ได้ก็แค่ออกไงพี่
บ้านลาเต้
นิกกี้ลาคนเดียวพี่
ทำไมจะเขาทำไมคนอื่นเขาทำได้อะทำไมเราจะทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วเราจะมีแก๊งสี่สิบกันเพื่ออะไรอะ ถูกไหมล่ะ ก่อนจะเข้าเราบอกเรามีเวลากันทุกอย่าง เราไม่ได้ติดปัญหาอะไรกันขนาดนั้นนี่ ก่อนจะเข้าก็บอกว่าผมมีเวลามีไฟมีนู่นมีนี่
บ้านพี่ต๊อด
ไอ้พวกนี้มันทำได้ถ้าเกิดที่พูดนี้มันทำได้ก็ได้พวกเนี้ย ก็
ครบครบครบของพี่ครบ
เดี๋ยวพี่ช่วยบอกให้
นั่นแหละถ้ามันมันมีคนขาดคนลาพี่ก็ต้องพักอะ ถ้าถ้าแบบว่ามากันทุกวันครบสามสิบเก้า สามสิบเก้าทุกวันอย่างเงี้ยสักสัปดาห์หนึ่งก็กลับมาแค่นั้นเอง
โอเคโอเคโอเคผมเข้าใจเข้าใจมุมพี่อยู่
คนขาดเป็นเฉิน เวลาเป็นจอยพี่ยก
วันนี้เรามากี่คนเลยพี่
สามสี่สามห้า
หายไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวรอต้องรอรอ
รอสรุป
รอให้บัสเช็ค
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย